ช่วงหนึ่งกิฟเจอเรื่องที่มันรุนแรงทางจิตใจ มันเศร้าหนักมาก มันเจ็บปวดมาก มันเสียใจมาก พระเจ้าก็รักษาจิตใจความรู้สึกกิฟดีขึ้นเลยในแบบในวันนั้นนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟนะคะ ก็จะมาเล่าพยานเกี่ยวกับการรักษาจิตใจ ความเจ็บปวดแล้วก็ความซึมเศร้านะคะของตัวกิฟเองนะคะ ช่วงหนึ่งกิฟเจอเรื่องที่มันรุนแรงทาง จิตใจแล้วก็อารมณ์มากๆค่ะพี่น้องแล้วตอนนั้นนะคะ กิฟรู้เลยว่าถ้ากิฟไม่มีพระเจ้าอ่ะ กิฟเป็นซึมเศร้าแน่นอน มันเศร้าหนักมาก มันเจ็บปวดมาก มันเสียใจมากค่ะ แล้วก็ไม่อยากเล่านะคะ ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ในวันนั้นนะคะ กิฟก็อยู่ที่บ้านที่ที่ใต้นะคะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าให้มาแคร์กิฟก็จองตั๋วตอนเที่ยงแล้วก็มาแบบบ่ายสามเลย มาเข้าแคร์อะไรเงี้ย ไปแบบนั่งร้องไห้พี่น้องในแคร์ แล้วแบบพระเจ้าก็รักษาจิตใจความรู้สึกกิฟดีขึ้นเลยในแบบในวันนั้นนะคะ พระเจ้าก็รักษาให้กิฟ แบบหายเลยอะอยากจะบอกว่าพระเจ้าเป็นความจริงแล้ว พระเจ้าก็เป็นความรัก แล้วพระเจ้าอะเยียวยารักษาเราได้ทุกอย่างแล้วทุกเรื่อง พระเจ้าแสนดี พระเจ้าเปลี่ยนเป็นให้เรา ให้อภัยกับคนที่ ทำให้เราเจ็บปวด ทำให้เรารักเขา โดยที่มันไม่สามารถรักแบบ คือมนุษย์ไม่สามารถทำได้เองอะแบบนั้น แต่พระเจ้าทำให้หัวใจเราอะเปลี่ยน ให้เรากลับมามีสันติสุข พระเจ้าเป็นความจริงค่ะ แล้วก็ ไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ก็เป็นความจริงสามารถที่จะ รักษาเราได้ แล้วก็ล้างทุกอย่างในจิตใจที่มัน เจ็บปวดของเราได้หมดเลยค่ะพี่น้อง วันนี้พระเจ้าก็ให้กิฟฝันเห็นเรื่องที่กิฟเคยเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนฝันนะ กิฟก็เข้าไปแบบ รับรู้ถึงความรู้สึกนั้นอีกครั้ง กิฟมีความสุขมาก มีสันติสุขมากจน ลืมไปแล้วพี่น้องว่าความรู้สึกแบบนั้นอ่ะมันคืออะไร พระเจ้ารักพี่น้องนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยครับที่พี่น้องฟังคำแบ่งปันหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับพี่น้องอยากหนุนใจพี่น้องให้มาเป็นลูกของพระเจ้านะครับพระเจ้ารักพี่น้องเราไม่ได้มาจากลิงพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาพระเจ้าอยากเรียกเรากลับมามีความสัมพันธ์กับพระองค์พระองค์ส่งพระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วพระเยซูเป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์ไปสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อรับความบาปของเราเราไม่ต้องไปชดใช้โทษกรรมพระองค์ยกโทษบาปและพระองค์สัญญาจะประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ พี่น้องครับมาเป็นลูกของพระเจ้าสิครับเราจะได้ไปสวรรค์ด้วยกันท่านเชื่อในใจว่าพระเยซูตายไถ่บาปให้แก่ท่านพระองค์เป็นพระเจ้าของท่านท่านกลับใจจากความบาปและท่านก็ประกาศด้วยปากขอพระเยซูเข้ามาในชีวิตอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับ ว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูก ลูกขอกลับใจจากความบาป ติดตามพระองค์ ดำเนินชีวิตกับพระองค์ ลูกขอต้อนรับพระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของลูก และพระผู้ช่วยให้รอด ของลูก เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ขอพระเยซูเป็นจอมเจ้านาย ลูกจะรับใช้พระองค์ติดตามพระองค์ ขอพระองค์ประทานพร ประทาน กำลัง ประทานสติปัญญาประทานพระคุณ การรักษาโรคชัยชนะ ให้แก่ลูก ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ อย่าลืมไปหาคริสตจักรที่ดีๆอยู่เป็นสมาชิกรับใช้พระเจ้าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานเติบโตไปในทางของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้องถ้าพี่น้องป่วยขอให้หายโรคถ้าพี่น้องมีหนี้สินขอให้หนี้สินหมดไป ถ้าพี่น้องไม่มีงานทำขอให้งานไหลเข้ามา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องและครอบครัวอวยพรสุขภาพอวยพรการเดินทางขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องในนามพระเยซูคริสต์เอเมน พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับ ขอ พระเจ้าเทความรักลงมาในชีวิตของพี่น้องมากๆและพระคุณยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้องนะครับขอบคุณครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคำสอน แล้วก็ในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ